เอาละครับสำหรับรายชื่อวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในการแข่งขันซีเกมเนี่ยมีหลุดออกมาแล้วนะครับหลังจากที่มีการเรียกเข้าไป 20 รายชื่อเนี่ยนะครับแต่ว่าตอนนี้สุดท้ายแล้ว 14 รายชื่อที่จะได้แข่งขันเนี่ยมีหลุดให้เห็นออกมาแล้วนะครับว่าจะเป็นใครกันบ้างแต่ก็รอยืนยันประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีแต่ว่าไม่หนีจากนี้แน่ๆแหละครับก็จะมีประมาณนี้นะอย่างทางด้านของคนแรกเนี่ยหัตถยาบำรุงสุขนะครับอายุ 32 ปีนะครับในปีนี้ก็ติดเข้ามานะครับพรพันธ์เกิดปาดครับตัวเซตครับ The Best ของเรานะครับยังไงต้องมานุกนิกครับณัฐนิชาใจแสนครับ27 แล้วนะเผลอแป๊บเดียวนุกนิก27 แล้วนะครับสสิภาพรจันทรวิสูตรครับก็เป็นทางด้านของออมสินนะครับ28นะครับโหใกล้เคียงกันนะแล้วก็พี่ดาวครับกติกาแก้วพินครับ31 ปีขณะที่กัญญารัตน์คำวงเนี่ยก็มาด้วยเช่นเดียวกันนะกัญญารัตน์คำวง20 ปีนะครับแล้วก็พิมพิชยากกรำ27 เท่านั้นเองนะครับอัชราพรคงยศครับปีนี้30นะครับรวมไปถึงกัญญารัตน์ขุนเมืองครับ23 ปีชัชชุออนโมกศรี26นะครับแล้วก็ทัดดาวนึกแจ้งปียนุชแป้นน้อยนะครับวริศลาศรีทาเลิศนะครับและก็รวมไปถึงวิมลรัตนพันธ์ด้วยนั่นเองนะครับก็คือมาชุดนี้ก็ถือว่าจัดเต็มอยู่พอสมควรนั่นเองนะครับขณะเดียวกันนะวันแข่งขันหลายคนยังไม่ทราบนะครับสายด้วยนะครับเราอยู่สาย A มีไทยฟิลิปปินส์สิงคโปร์ในวอลเลย์บอลหญิงนะครับแล้วก็สาย B เนี่ยเวียดนามอินโดเมียนมามาเลเซียการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยรอบแรกแบ่งเป็น2สายแค่นั้นเลยนะครับแล้ววันที่10เนี่ยเราเล่นเจอกับสิงคโปร์ 5:30 นนะครับส่วนวันที่ 11 ธันวาคม 5:30 นเช่นกันไทยเจอกับฟิลิปปินส์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมีบทสัมภาษณ์มาด้วยจาก SMM นั่นเองเดี๋ยวลองไปฟังดูแล้วกันนะครับว่านักกีฬาของเราพร้อมมากแค่ไหนนะครับแล้วก็บุ๋มบิ๋มกัปตันทีมนะครับโค้ชนะครับโค้ชออสนะฮะนายกสมพรอ่ะเดี๋ยวไปฟังทั้งหมดเลยครับ
ค่ะก็รู้สึกอบอุ่นค่ะเพราะว่ามันก็คุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วก็ถือว่ามีบรรยากาศในการซ้อมที่ดีค่ะ ก็รู้สึกตกใจค่ะที่แบบว่าเอ้ยมันมาถึงคิวเราเร็วขนาดนี้เลยเหรอก็รู้สึกดีค่ะที่ได้รับหน้าที่นี้แล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
วันนี้ได้ซ้อมร่วมกันแล้วระบบเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะคะเหมือนซ้อมด้วยกันมาตลอดเลยคือ feel รู้สึกแบบนั้นเลยแล้วก็ อย่างที่บอกไปค่ะว่าบรรยากาศในการซ้อมของทีมเนี่ยดีขึ้นแบบมากๆเลยค่ะก็ พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ ค่ะก็ขอเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะคะมาร่วมเชียร์พวกเราด้วยนะคะทั้งวอลเลย์บอลชายหญิงเลยนะคะแล้วก็กีฬาอื่นๆของประเทศไทยนะคะให้คว้าเหรียญทองในซีเกมส์ในบ้านเราครั้งนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เฮ้
ขอบคุณค่ะเย้ ครับก็เกมของสิงคโปร์ ก็ไม่ค่อนข้างที่จะ งานไม่ยากครับก็ไม่อยากจะ ประมาทในการแข่งขันในแต่ละแมตช์ครับก็อยากจะทำเต็มที่เพื่อให้ แฟนคลับหรือว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้เชียร์ได้สนุกกับเกมในวันนั้นครับผม ก็ปีนี้ก็ ผมเป็นตัวแทนของนักกีฬาของทีมชาติครับก็อยากทุกคนก็คืออยากจะได้เหรียญทองแล้วก็พาทีมชาติไทยขึ้นโพเดียมให้ได้ครับผม ผมคิดว่ามันส่วนมากน่าจะเป็น ผลดีมากกว่าครับเพราะเล่นในบ้านเพราะกองเชียร์เราก็ค่อนข้างที่จะ เชียร์พวกเราเยอะหรือในการแข่งขันชิงแชมป์โลกล่าสุดก็เชียร์ทีมหญิงก็ค่อนข้างที่จะสนุกครับผมมันทำให้นักกีฬามี กำลังใจมากขึ้นแล้วก็ relax หรือว่าสร้างความ ได้เปรียบของเจ้าบ้านได้มากขึ้นครับ <laughs> อันนี้ก็ไม่แน่ครับแล้วแต่ โค้ชจะให้ ลงก่อนหรือว่าลงที่หลังเนี่ยครับก็เต็มที่ทุกครั้งครับที่ได้ลงสนามครับผม
แล้วมือซ้ายพี่เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วครับเหลือแค่ <laughs> มันเอ็นฉีกแล้วก็ต้องถ้าจะให้มันหายจริงๆก็ต้องผ่าตัดครับแล้วก็อันนี้แต่มันคงผ่าไม่ได้ครับก็ support ไปเอาผ้าพันเทปเล่นไปก่อนครับพอจบซีเกมแล้วค่อยว่ากันอีกทีครับผม
ก็ดีใจครับได้เห็นนักกีฬาทุกคนกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วก็ที่สำคัญทุกคนสุขภาพดี สุขภาพร่างกายดี สุขภาพจิตดีนะครับ แล้วก็ทีมเราก็มีขวัญและกำลังใจดีนะครับ ทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน เมื่อวานนี้เราก็ประชุมกัน ทุกคนก็ดีใจนะน้องๆก็รอพี่ๆกลับมานะพี่ๆก็คิดถึงน้องๆ ก็คิดถึง ครอบครัวคิดถึงประเทศไทย ทุกคนได้กลับมา ก็มีความสุขและก็ดีใจกันนะครับ แล้วก็วันนี้เราฝึกซ้อมเป็นมื้อที่2เมื่อวานเราซ้อม แต่ยังไม่ได้ซ้อมร่วมกันวันนี้เป็นเรื่องของระบบทีมเทคนิค ก็ถือว่าดีมากนะครับ ได้ปรับตัวในการ จูนเทคนิคต่างๆ เข้าหากัน ก็เป็นไปตามแผนนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนักกีฬาทุกคนนะครับสำหรับความร่วมมือในการฝึกซ้อม แม้ว่าบางคนก็จะอ่อนเพลียจากการเดินทางนะครับ ก็จากพวกยุโรปเนี่ยเดินทางมา10กว่าชั่วโมงก็เหนื่อยมากนะครับ แล้วก็ยังมีอาการเจ็ตแลกอยู่ก็คือหลงเวลาอยู่ ก็พยายามให้เขาวันนี้ก็คงจะต้องไม่ต้องนอนกันนะครับ แล้วก็แต่ว่าเราซ้อมแค่มื้อเดียววันนี้นะครับ แล้วก็คงให้พักผ่อน เราก็พยายามจะดูเรื่องของคุณภาพ อยู่3ด้านของนักกีฬาตอนนี้ก็คือคุณภาพในเรื่องของการนอนต้องนอนให้เพียงพอนะครับ ในช่วงกลางคืนต้องหลับให้ดีนะครับ แล้วก็ มีประสิทธิภาพด้วยการนอนนะครับ แล้วก็คุณภาพในการกินอาหาร เราก็ต้องดูแลเรื่องการกินให้ดีนะทุกคนควรจะต้องกินอาหารที่มีประโยชน์เตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันและการฝึกซ้อมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของคุณภาพการพักผ่อน นะก็อยากให้ทุกคนได้มีการพักผ่อนที่ดี อันนี้ก็จะส่งผลให้ คุณภาพในการฝึกซ้อม คุณภาพพัฒนาเทคนิคต่างๆดีขึ้น เช่นร่างกายนะครับ เราจำเป็นต้องใช้ร่างกายที่ดีนะจิตใจเราต้อง สร้าง confidence สร้างความเชื่อมั่น ทุกคนก็พยายามนะครับ วันนี้ ทีม request ไปในเรื่องของการฝึกซ้อม ต้องการให้แต่ละตำแหน่งเนี่ย ทำคุณภาพในการ เล่นแต่ละตำแหน่งของตัวเองให้ดี ซึ่งทุกคนก็พยายามทำได้ดีนะครับ มันก็จะส่งผลให้ นักกีฬาเนี่ยมีความเชื่อมั่นในทั้งตัวเองด้วยทั้งระบบทีมด้วยนะครับ แล้วก็คุณภาพทางด้านแท็กติกเดี๋ยวว่ากันนะเราจะต้อง เตรียมตัววางแผนสำหรับการแข่งขันกับคู่แข่งขันของเรา ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็วางแผนแข่งกับอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์แล้วเดี๋ยวคงจะรวมตัวกันอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็ ต้องการให้นักกีฬาเนี่ยมีการผ่อนคลายและพักผ่อนอย่างเต็มที่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะซ้อมตามระบบของเราครับ ก็เอาก่อนที่จะเจอเกมแรก เราก็ขอ เรียนแฟนๆทุกท่านให้ทราบก่อนว่า ตอนนี้นักกีฬาของเราอยู่ในแคมป์มา 20 คนค่อนข้างจะครบ แล้วเราจะตัดสินใจที่จะเลือก 14 คนเนี่ยนะในวันอาทิตย์นะเต็มที่สุดท้ายเลยนะครับ เพราะว่าใน 20 คนเนี่ยก็ทุกคนก็พยายามที่จะมุ่งมั่นตั้งใจ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักกีฬาทุกคนสำหรับความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ ทำให้ ทีมเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้เรื่องแรกก่อนนะครับ ก็จะต้องสัปดาห์นี้ครับจะต้องดูกันว่าใครมีความพร้อมและก็สมบูรณ์ที่สุดสำหรับ 14 คนที่จะใช้ในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ส่วนเกมที่จะเล่นกับสิงคโปร์เดี๋ยวขอ management อีกทีหนึ่งเรายังมีเวลาประมาณ 7-8 วันนะครับ ขอเวลาสักหน่อยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับทุกคนเรามีเป้าหมายชัดเจน ตั้งแต่ท่านนายกสมาคม คณะกรรมการบริหาร แล้วก็นักกีฬาสตาฟโค้ชทุกคนเรามีเป้าหมายเหมือนกันนะครับ เราก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อเป้าหมายนี้นะครับ ก็ต้องชื่นชมแล้วก็ขอบคุณนักกีฬาทีมสตาฟโค้ชทุกคน รวมทั้งต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกและคณะกรรมการบริหารนะครับ ที่ได้สนับสนุนการเก็บตัวฝึกซ้อมของเราด้วยดีมาโดยตลอดนะครับ ครับก็ยังเป็นอยู่ครับ ก็ในช่วงระยะเวลา 20 ปี เขาก็ได้พัฒนา ศักยภาพขีดความสามารถก็ต้องชื่นชมนะครับ ทุกทีมในอาเซียนนะทีมเวียดนามก็ดีทีมฟิลิปปินส์ก็ดี ทีมอินโดนีเซียก็ดีเขาพยายามที่จะพัฒนาขีดความสามารถและก็ศักยภาพของทีมชาติของ ทีมแต่ละประเทศเนี่ยดีขึ้น ที่จะเป็นคู่แข่งสำคัญของทีมเรานะครับ เราก็คงไม่หยุดนิ่งแค่นี้ เราคงจะต้องเตรียมตัวที่จะพัฒนา คนของเราทั้งผู้เล่นชุดปัจจุบัน แล้วก็นักกีฬาหน้าใหม่เข้ามา ทดแทนพี่ๆนะครับ พอบุ๋มบิ๋มก็ เป็นคนที่มีคุณสมบัติเราเลือกคุณสมบัติก่อนนะครับในสำหรับซีเกมในครั้งนี้เนี่ยครับ บุ๋มบิ๋มก็ ทีมสตาฟโค้ชทุกคนก็ได้เสนอชื่อมาว่าใครควรที่เหมาะสมที่จะเป็นกัปตันทีมในครั้งนี้คุณสมบัติของกัปตันทีมทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคุณสมบัติที่ในเรื่องของความเป็นผู้นำมีประสบการณ์มีขีดความสามารถที่ดีแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อระหว่างนักกีฬารุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็เพื่อนๆได้ดี ทำงานร่วมกับทีมสตาฟโค้ชได้ดีแล้วก็ เป็นคนที่จะดึงสปิริตของทีมแล้วก็ทีมสปิริตได้ดีแล้วก็นำพาทุกคนเนี่ย จะไปสู่ความสำเร็จในเป้าหมายนะครับทุกคนก็เลือก บุ๋มบิ๋มชัชชุอรก็เป็นเวลาที่ดีที่เหมาะสมที่จะรับช่วงต่อจากพี่เพียวเมื่อวานก็ส่งมอบงานส่งมอบหน้าที่กันก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีเป็นมิติที่ดีนะครับก็ขอให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์กัปตันคนใหม่ของเราด้วยพร้อมกับทีมของเราด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นวันที่ทีม ครบสมบูรณ์นะครับนักกีฬาทุกคนกลับมาโดยเฉพาะทีมหญิงนะครับ ในส่วนของทีมชายเนี่ยก็ ตอนนี้นักกีฬาที่เจ็บก็ครบถ้วนสมบูรณ์ 100% หมดทุกคนแล้วก็สบายใจไปได้นะครับก็คิดว่าเราส่วนของทีมชายเนี่ยเราก็หวังว่าจะได้เข้าชิงแล้วก็ เราก็หวังลึกๆว่าเราก็มีโอกาสที่จะได้ชนะเลิศเพราะว่าก็บอกว่า โอกาสชนะเลิศนอกจากเป็นแชมป์ซีเกมแล้วก็เป็นโอกาสโควต้าของ ทาง อาเซียนเราที่ได้ไป ชิงแชมป์เอเชียด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คิดว่าทีมชายก็มีความมุ่งมั่นตามจากโค้ชปาร์คก็บอกว่าทุกคนก็ มุ่งมั่นตั้งใจกันดีนะครับก็คิดว่าไม่น่าก็คงจะเต็มที่นะครับในส่วนของทีมหญิงวันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่มากันครบหมดนะครับจากต่างประเทศก็กลับมาทั้งยุโรปอเมริกาและก็เอเชียเรานะครับก็กลับมาทุกคนก็ได้สอบถามแล้วก็ทุกคนก็ สมบูรณ์ดีนะครับไม่มีใคร บาดเจ็บก็เล็กๆน้อยๆนะครับก็คงไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับทีมหญิงเราก็คงยังยืนยันนะครับว่าเราต้องรักษาแชมป์ให้ได้นะครับรักษาความเป็นแชมป์ให้ได้ยาวต่อเนื่องไปนะครับในส่วนของทีมหญิงนะครับในส่วนของการเตรียมการต่างๆในขณะนี้ในส่วนของทั่วๆไปก็ ทางทีมก็ จากคุยกับโค้ชออสก็ทุกคนก็สนุกกับการซ้อมแล้วก็มีความสุขที่ได้กลับมารวมทีมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเฉพาะทีมหญิงนะครับอันนี้ก็คงเป็นบรรยากาศที่ดีครับคงจะเห็นบรรยากาศอยู่แล้วนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีทุกคนก็มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีความรู้สึกมีความสุขนะครับที่ได้ ร่วมกันซ้อมกันในครั้งนี้นะครับก็ยืนยันครับว่าเราจะทำให้เต็มที่นะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้เพื่อศักดิ์ศรีของ อาเซียนเรานะครับก็จะทำให้เต็มที่ ในส่วนของผู้ชายเราก็เสียดายนะครับที่ ทางกัมพูชาไม่ส่งทีมเข้ามาร่วมการแข่งขันนะครับก็ทำให้เราขาด ทีมชายไปนะครับก็ต้องมาปรับโปรแกรมการแข่งขันกันใหม่ก็คง ก็เป็นเรื่องของเป็นสิทธินะครับของ กัมพูชาเขาที่เขาจะ เข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมนะครับเราก็คงไปก้าวล่วงไม่ได้แต่เมื่อเขาไม่มาเราก็คงต้องปรับโปรแกรมการแข่งขันกันใหม่สำหรับทีมชายนะครับแต่ว่าในสายก็ยังยืนยันเป็น2สายเหมือนเดิมครับ ก็ ขอเชิญแฟนกีฬาวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับได้เข้ามาให้กำลังใจนะครับทั้งทีมชายและทีมหญิงและรวมตลอดทั้งท่านที่อยู่ทางพัทยาหรือท่านที่สนใจกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดก็ไปเชียร์กันได้ที่ พัทยานะครับแข่งขันกันที่นู่นนะครับที่พัทยาครับ
ทีมชายไม่มีกัมพูชาเนี่ยไปถึงเหรียญทองได้ไหมครับ
ก็เราก็หวังครับเราก็หวังเข้าชิงแล้วก็เราก็หวังเหรียญทองครับเพราะว่าทีมชายเราก็เคยก็ถือว่า เราก็มีโอกาสนะครับเราเคยได้แชมป์ซีวีลีกมานะครับก็เราเคยได้ทำชื่อเสียงให้ดีมาแล้วก็ตอนนี้นักกีฬาเราที่บาดเจ็บซึ่งเป็นตัวหลักก็กลับมาสมบูรณ์เต็มที่แล้วนะครับอย่างเช่นฮัมเนี่ยก็กลับมาสมบูรณ์เต็มที่แล้วเราก็คิดว่าก็ทีมเราก็น่าจะดีขึ้นนะครับจากซีวีลีกที่ผ่านมาก็เราก็บอกนะบอกว่าทุกคนก็ เต็มที่นะครับแล้วก็หวังว่าเราจะได้แชมป์เช่นเดียวกับทีมหญิงนะครับในส่วนตรงแชมป์ตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่เรียนไปว่ามันมีโอกาสนอกจากเป็นแชมป์ซีเกมก็ยังได้เป็นตัวแทนของอาเซียนไปร่วมการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนะครับเพราะปีนี้ชิงแชมป์เอเชียเขาไม่ได้ให้สิทธิ์ทุกประเทศนะครับเขาร่วมการแข่งขันเขาจะเอาแชมป์โซนซึ่งเราเอาเลือกแชมป์ซีเกมเนี่ยครับไปเป็นโควต้าของอาเซียนเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50% ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ